เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 379 มหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางคืนชีวิตครอบครัวฉันมา หลังจากได้เงินรางวัล ซูเย่ซื้อกระเป๋าเดินทาง2ใบใหญ่ไปที่ธนาคารที่เขานัดไว้ตั้งแต่ 2-3 วันก่อน ถอนมา 8 ล้านขนด้วยกระเป๋าเดินทาง2ใบใหญ่และมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านฉีเจียซุน เขาได้รับโทรศัพท์จากหวังหงฮวาแล้ววันนี้ต้องไปเก็บเกี่ยวผักกาดขาวในฤดูกาลแรก ระหว่างทาง ซูเย่ติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านฉีเจียซุน ภายใต้การเรียกรวมตัวของผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านหมู่บ้านฉีเจียซุนต่างมารวมตัวกันแต่เนิ่นๆรอให้ซูเย่มาแจกเงิน ส่วนคนจาก3หมู่บ้านรอบๆต่างรุดหน้ามาเพราะการเรียกของผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านฉีเจียซุนเช่นกัน เมื่อซูเย่มาถึงชาวบ้านหมู่บ้านฉียีเจียนรีบตามผู้ใหญ่บ้านเข้าไปต้อนรับด้วยรอยยิ้มกว้างทันที พ่อแม่พี่น้องได้เวลาจ่ายเงินแล้วครับซูเย่ส่งเงินที่ถอนมาให้ผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแจกจ่าย ชาวบ้านหมู่บ้านฉีเจียซุนแต่ละคนยิ้มจนแก้มจะฉีกถึงหู ค่าแรงนี้ได้มาง่ายกว่าที่พวกเขาออกไปทำงานเยอะ ชาวบ้านใน3หมู่บ้านข้างเคียงต่างมองคนในหมู่บ้านฉีเจียซุนด้วยสีหน้าอิจฉา จนกระทั่งแจกจ่ายเงินค่าแรงให้กับชาวบ้านหมู่บ้านฉีเจียซุนจนเสร็จหมดแล้วชาวบ้านจาก3หมู่บ้านข้างเคียงถึงตาเป็นประกายด้วยความคาดหวัง ในที่สุดก็ตาพวกเขาแล้ว ถัดมาเป็นเงินค่าเช่าที่นาของอีก3หมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านแจกจ่ายเงินให้ทีละคนตามลำดับ เมื่อเห็นว่ามีเงินให้ คนจาก3หมู่บ้านที่เหลือก็ล้อมกันเข้ามารับเงินอย่างปลื้มปริ่ม ด้วยการจัดการจากผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านฉีเจียสุนที่นาของพวกเขาอีก3หมู่บ้านล้วนเสร็จเรียบร้อยตามที่ซูเย่ขอจึงได้มารอรับเงินอยู่ก่อนแล้ว หลังจากแจกจ่ายเงินเสร็จ ซูเย่ก็มอบเมล็ดที่เตรียมไว้ก่อนแล้วให้กับผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านฉีเจียซุน ปัญหาการเพาะปลูกหลังจากนี้มอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านฉีเจียซุนจัดการทั้งหมด หลังจากทำทุกอย่างเสร็จ ซูเย่มาถึงที่นาของหมู่บ้านฉีเจียซุน เวลานี้หวังหงฮวาก็ได้นำทีมรถมาถึงรอบนอกที่นาและเริ่มเก็บเกี่ยวผักกาดขาว ผักกาดขาวล็อตนี้สุกเต็มแก่แล้ว เป็นยังไงบ้างครับขนหนเดียวหมดไหม ซูเย่มองชาวบ้านและคนงานเก็บเกี่ยวและขนผักกาดขาวก่อนจะเดินไปอยู่ข้างกายหวังหงฮวาและถามยิ้มยิ้ม ไม่มีปัญหาแน่นอนครับหวังหงฮวาพยักหน้ากล่าวต่อแต่นี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วขนของคราวหน้าคงจัดการด้วยรถไม่กี่คันนี้ไม่ได้หรอกครับ ถึงเวลานั้นคุณต้องจ้างทีมรถเพิ่มอีกสักหน่อยซูเย่พยักหน้าพลางกล่าว เอาจริงๆเลยนะครับ หวังหงฮวามองซูเย่และเตือนที่ตั้งสาขาแยกพวกนั้นผมเลือกไว้แล้วเรื่องอื่นยังไม่ต้องพูดถึงแต่คุณต้องรับประกันเรื่องส่งผักกาดขาวให้นะผมทุ่มเงินไปหมดแล้วถ้าครั้งนี้ไม่รอดต้องตายอย่างอนาถยิ่งกว่าครั้งที่แล้วอีก วางใจได้ครับ ซูเย่รีบยิ้มและบอกอีกไม่กี่วันก็จะเริ่มเพาะพันธุ์แล้วครับถึงตอนนั้นรับประกันได้เลยว่าพอ ดีหวังหงฮวาสูดหายใจเข้าลึกและพยักหน้า ครั้งนี้เขาทุ่มทุกอย่างที่มีแล้วจริงๆ ถ้าสำเร็จก็จะก้าวไปอีกขั้น แต่ถ้าแพ้สูญสิ้นทุกสิ่ง ไม่มีแม้แต่ต้นทุนจะเริ่มใหม่อีกครั้ง รอจนเก็บเกี่ยวผักกาดขาวได้พอสมควรแล้ว หวังหงฮวาก็โอนให้ซูเย่เลย8 ล้าน หลังจากจ่ายค่าผักแล้วเขาก็นำทีมรถขนของออกไปอย่างกระตือรือร้น ส่วนซูเย่เดินเล่นอยู่รอบๆ เขาไม่ได้กลับไปที่มหาวิทยาลัยทันทีแต่ครุ่นคิดว่าจะทำยังไงต่อ ตอนนี้ หลังจากชำระจำนวนเงินทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว เงินที่เหลือในมือยังมีอยู่10 ล้าน ถ้าอยากหาเงินให้พอภายใน1 ปีต้องลงมือทำอะไรเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ชาพลังวิญญาณนับเป็นโปรเจกต์ที่ดี มุ่งหมายไปที่ใบชาชั้นสูงก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่ขาย จริงๆ ในตอนที่เขากำลังคิดว่าจะเหมาสวนชาที่ไหนมาทำดีจู่ๆมือถือก็ดังขึ้นมา เขาหยิบออกมาดู ก็เห็นว่าเป็นสายจากหลี่เคอหมิง ศิษย์พี่ ซูเย่รีบกดรับโทรศัพท์ รีบกลับมาที่มหาวิทยาลัยเร็วมีเรื่องด่วนคุยในโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องในรีบกลับมา เสียงร้อนรนของหลี่เคอหมิงดังมาจากปลายสาย พูดได้แค่ประโยคเดียวก็ตัดสายไปเลย เกิดเรื่องเหรอ ซูเย่สายตานิ่งงันไป ต้องเกิดเรื่องแน่ๆไม่อย่างนั้นหลี่เคอหมิงคงไม่รีบร้อนตัดสายและน้ำเสียงร้อนใจขนาดนี้หรอก ซูเย่รีบเรียกรถกลับไปมหาลัยทันที พอมาถึงหน้าประตูมหาวิทยาลัยเขาก็ลงจากรถ ซูเย่จึงได้เห็นว่าหน้าประตูมหาวิทยาลัยมีคนกลุ่มใหญ่มุงอยู่มีคนยกแผ่นผ้าสีขาวแผ่นหนึ่ง ในนั้นได้เขียนอักษรตัวใหญ่ๆด้วยสีทาบ้านสีแดงมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางคืนชีวิตครอบครัวฉันมา นักศึกษามหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางใช้วิชาแพทย์ในการฆ่าคน เมื่อเห็นภาพนี้ซูเย่ก็มีสีหน้าตึงเครียด เกิดเรื่องจริงๆด้วย เพื่อนร่วมสถาบันซูเย่รีบเดินเข้าไปและดึงนักศึกษาคนหนึ่งที่กำลังยืนมุงดูอยู่มาถามนี่มันเรื่องอะไรกันเกิดอะไรขึ้น ซูเย่ เมื่อเห็นซูเย่นักศึกษาคนนั้นก็ชะงักไปก่อนจะรีบบอกเหมือนว่ารุ่นพี่ปี 5ที่กำลังจะเรียนจบคนหนึ่งรักษาคนไข้ตอนกลับบ้าน สองคนนั้นไปซื้อยาตามตำรับที่รุ่นพี่เขียนให้ปรากฏว่าคนหนึ่งตาย ส่วนอีกคนถูกวินิจฉัยว่าย่ำแย่อาการหนักตอนนี้กำลังช่วยชีวิตกันอยู่ คนที่มาเอาเรื่องพวกนี้ล้วนแต่เป็นครอบครัวของผู้ตายและผู้ป่วยพวกเขามารวมตัวที่นี่เพื่อขอให้มหาวิทยาลัยรับผิดชอบนักศึกษาคนนั้นกล่าว ซูเย่ฟังแล้วขมวดคิ้วเป็นปม นักศึกษาแพทย์แผนจีนปี 5ที่ใกล้เรียนจบรักษาคนด้วยสมุนไพรจีนจนตาย เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอน แพทย์จีนไม่เหมือนกับแพทย์ตะวันตกแพทย์แผนจีนเป็นสาขาที่รอบคอบมากโดยปกติไม่มีทางรักษาใครจนถึงแก่ชีวิตได้ ต่อให้เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นพิษอ่อนๆก็ต้องใช้จำนวนมหาศาลถึงจะฆ่าชีวิตได้แต่จำนวนขนาดนั้นหากคนที่รู้จักวิชาแพทย์แผนจีนเพียงเล็กน้อยก็ไม่มีทางออกให้ ในเมื่อนักศึกษาคนนี้เรียนมา5 ปีจนจะเรียนจบแล้วก็หมายความว่าพื้นฐานวิชาแพทย์ของเขาไม่มีปัญหาแน่นอนไม่มีทางรักษาใครจนถึงแก่ชีวิตหรอก ต่อให้ออกยาให้ผิดจริงๆจนเกิดเหตุการณ์รักษาผิดพลาดก็ไม่ร้ายแรงถึงขั้นมีคนตายหรอก เรื่องนี้ถูกโพสต์ไปในเน็ตแล้ว สื่อใหญ่ต่างๆกำลังรายงานเรื่องนี้อยู่ นักศึกษาคนนั้นหัวเราะเฝื่อนๆและเอ่ยขึ้นถึงแม้คอมเมนต์ในเน็ตยังถือว่าเป็นมิตรกับมหาวิทยาลัยของเราแต่มหาวิทยาลัยเราก็ทนให้พวกเขาโวยวายแบบนี้ต่อไปไม่ได้หรอก ผมว่าครั้งนี้มหาวิทยาลัยของเราคงจะแย่แล้วครับไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วจะจัดการรุ่นพี่คนนั้นยังไง ขอบคุณนะ ซูเย่ขมวดคิ้วนิดหน่อยและกล่าวขอบคุณ ก่อนจะรีบรุดหน้าไปที่ห้องทำงานของหลี่เคอหมิง เดินไปพลางก็ใช้มือถือเข้าไวป๋อไปพลางและพบว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นปุ๊บก็กลายเป็นการค้นหาติดเทรนด์อันดับหนึ่งปั๊บ เขาจิ้มเข้าไปดูตามคอมเมนต์ในหัวข้อต่างๆดู เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับมหาวิทยาลัยต่อให้เกิดข้อพิพาทการรักษาขึ้นจริงๆก็ไม่ใช่ความผิดของนักศึกษาคนนั้นนี่ต้องไปหาคนขายยาไม่ใช่เหรอไปหาเรื่องมหาวิทยาลัยทำไม หาเรื่องผิดคนหรือเปล่า จะอาละวาดก็ไม่ต้องไปอาละวาดที่มหาวิทยาลัยอีกอย่างเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับมหาวิทยาลัยอยู่แล้วพวกคุณสร้างเรื่องแบบนี้จะส่งผลกระทบต่อนักศึกษาคนอื่นๆในมหาวิทยาลัยเอา นักศึกษาแพทย์แผนจีนทำผิดเกี่ยวอะไรกับมหาวิทยาลัยหรือถ้าโดนรถขุดดินไปรื้อบ้านก็ต้องไปโทษคูโบต้าเหรอ ชาวเน็ตส่วนมากมีความยุติธรรมรู้สึกว่าครอบครัวนี้หาเรื่องผิดคน แต่ในนั้นก็ยังมีชาวเน็ตส่วนน้อยที่สนับสนุนผู้ตายและครอบครัว โดยเฉพาะพวกอยากทำลายชื่อเสียงแพทย์แผนจีนก่อนหน้านี้ พวกนายไม่เห็นเหรือคนที่ออกใบกำกับยาให้เดินออกมาจากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางและเป็นนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบด้วยมหาวิทยาลัยที่สอนให้นักศึกษารักษาคนจนตายแบบนี้ยังมีหน้าเปิดต่อไปอีกเหรอ มหาวิทยาลัยนี้สุดจะแย่วิชาแพทย์ยังไม่ดีพอก็อย่าปล่อยให้จบสิปล่อยให้จบออกมาแล้วตอนนี้รักษาคนอื่นจนตายมันเป็นความผิดของมหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยสอนไม่ดีทำไมถึงจะไปเอาเรื่องมหาวิทยาลัยไม่ได้ พวกคนที่ไม่ชอบแพทย์แผนจีนพากันฉวยโอกาสนี้ซ้ำเติม เมื่อเห็นคอมเมนต์เหล่านี้ คิ้วของซูเย่ก็คลายออกเล็กน้อย แม้จะมีคนว่าร้ายแพทย์แผนจีนไม่น้อยแต่หากเทียบกันแล้วคนที่รู้เรื่องมีเยอะกว่า เรื่องนี้ปล่อยให้มหาวิทยาลัยจัดการก็ได้นี่ครับศิษย์พี่หลี่เรียกผมมาทำไม ซูเย่มาอยู่ที่ห้องทำงานหลี่เคอหมิงด้วยความสงสัย เขาผลักประตูเข้าไป เวลานั้นหลี่เคอหมิงนั่งอยู่ตรงหน้าโต๊ะทำงานและขมวดคิ้ว มาแล้วเหรอ เมื่อเห็นซูเย่หลี่เคอหมิงก็พยักหน้าให้เขานั่งลง ผมได้ยินเรื่องราวจากหน้าประตูมหาวิทยาลัยมาบ้างแล้วครับ ซูเย่พูดขึ้นทันควันแต่เรื่องนี้ต้องให้คู่กรณีและร้านยาที่ขายยาให้พวกเขาจัดการกันไม่ใช่เหรอครับ เรื่องนี้ส่งผลกระทบใหญ่หลวงเกินไปหลี่เคอหมิงส่ายหัวหัวเราะเฟื่อนๆพลางกล่าวเบื้องบนมีคำสั่งลงมาต้องก่อตั้งหน่วยสืบสวนร่วมกัน ไม่ว่ายังไงต้องไขคดีนี้ให้ได้เงินรางวัลจากรายการอนาคตแพทย์แผนจีนของนายคราวก่อนยังไม่ได้รับแต่ถ้าครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆและจัดการได้ไม่ดีเงินก้อนนี้ก็พูดยาก แล้วที่เรียกผมมาก็เพราะซูเย่สงสัย เบื้องบนเจาะจงมาให้นายเป็นหนึ่งในสมาชิกหน่วยสืบสวนร่วมกันหลี่เคอหมิงมองซูเย่ด้วยความคลางแคลงและกล่าวแต่นี่เป็นคำสั่งจากเบื้องบนฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม เจาะจงให้ผมเข้าร่วมการสืบสวน ซูเย่งง หรือเพราะตัวเองเป็นคนของกลุ่มสืบสวน นายนั่งพักก่อนหลี่เคอหมิงบอกกับซูเย่ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆในหน่วยสืบสวนร่วมกันกำลังมากันแล้วอีกไม่นานก็ถึงแล้วเราก็ออกเดินทางกันได้เลย ครู่หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายมาถึง ผมขอประกาศหน่วยสืบสวนมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางก่อตั้งขึ้นณบัดนี้หลี่เคอหมิงยืนขึ้นและประกาศทุกท่านครั้งนี้จะต้องปฏิบัติด้วยความยุติธรรมฝากด้วยนะครับพวกเราจะออกเดินทางกันตอนนี้เลยครับ ทุกคนพยักหน้าไม่ทันแม้แต่จะแนะนำตัวเองก็ต่างคนต่างนำอุปกรณ์จดบันทึกที่ตัวเองต้องใช้นั่งรถไฟไปยังเมืองที่นักศึกษาคนนั้นอยู่ภายใต้การนำทางของหลี่เคอหมิง เมืองซ่างหยวน 1 ชั่วโมงต่อมาพวกเขาลงจากทางด่วนและมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลประชาชนสร้างหยวน คนทั้งหมดมาถึงโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว เวลานั้น หน้าประตูโรงพยาบาลมีนักข่าวจากสื่อใหญ่มาล้อมอยู่มากมาย ตอนนี้ซูเย่กำลังได้รับความนิยม มหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางที่เกิดเรื่องก็มีความเกี่ยวข้องกับซูเย่นักศึกษาแพทย์แผนจีนรักษาคนจนถึงแก่กรรมก็เป็นเรื่องใหญ่สื่อจึงพากันรุม นักข่าวมากมายพยายามเข้าไปสัมภาษณ์ในโรงพยาบาลแต่โดนยามของโรงพยาบาลขวางเอาไว้ และเมื่อหลี่เคอหมิงนำกลุ่มมาถึงบรรดานักข่าวที่เห็นว่าในนั้นมีซูเย่ก็ตาเป็นประกาย กดถ่ายรูปรัวๆทว่าคนทั้งหมดนั้นไม่ได้สนใจนักข่าวพวกเขาเบียดกลุ่มนักข่าวเข้าไปในโรงพยาบาลเตรียมจะไปไถ่ถามคนไข้และสอบถามครอบครัวของคนไข้ว่าตอนนี้คนไข้มีอาการยังไงบ้าง ปรากฏว่า ไม่คุยฝั่งญาติกลับปฏิเสธพบหน้าพูดคุย กลุ่มสืบสวนที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นเจอต่อเข้าเต็มๆทุกคนต่างขมวดคิ้วแต่ก็เข้าใจอารมณ์ของญาติคนไข้ เป็นใครเจอเรื่องแบบนี้ก็คงมีปฏิกิริยาเช่นนี้ พวกเราไปสอบถามสถานการณ์กับหมอกันดีกว่าครับ ซูเย่เสนอ ในเมื่อญาติคนไข้ไม่ยอมพบคนจากกลุ่มสืบสวนถ้าอย่างนั้นคนที่รู้เรื่องคนไข้ที่สุดก็มีแต่หมอที่รักษา ได้ หลี่เคอหมิงเห็นด้วยทันที เพราะนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะรู้เรื่องแล้ว พวกเขามาหาหัวหน้าหวูหัวหน้าหมอแผนกภายในที่สองของโรงพยาบาล เมื่อรู้ว่าเป็นกลุ่มสืบสวนจากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางแล้วหัวหน้าหวูก็พลันให้ความร่วมมือดีมาก แม้เขาจะเป็นแพทย์แผนตะวันตกและพวกหลี่เคอหมิงเป็นแพทย์แผนจีนแต่ก็รักษาโรคช่วยชีวิตคนเหมือนกัน ในเรื่องการปฏิบัติต่อคนไข้หากเป็นหมอก็จะจริงจังขึงขังกันหมดไม่ยอมประมาทแม้แต่นิดเดียว หัวหน้าหวูพวกเราอยากทราบว่าผู้ป่วยที่ตายเพราะเหตุทางการแพทย์คนนั้นรวมถึงคนไข้ที่เข้ารับการช่วยชีวิตอยู่ตอนนี้มีอาการยังไงบ้างครับ ซูเย่ถามผลชันสูตรของพวกเขาเป็นยังไงครับ ผมก็เพิ่งได้ผลชันสูตรมาเหมือนกัน หัวหน้าหวูกล่าวดูจากสิ่งที่รายงานชันสูตรบอกไว้ ผลการตรวจพบว่าเป็นพิษจากสารตะกั่วรวมถึงคนไข้ที่เสียชีวิตแล้วก็มีผลการตรวจเหมือนกันหลี่เคอหมิงได้ฟังก็ขมวดคิ้วเป็นปมทันทีพึมพำกับตัวเองหรือว่าเป็นปัญหาของสมุนไพรจีนปลอม เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่380ถ้าตายให้เป็นความผิดผม เป็นพิษจากสารตะกั่ว ทุกคนในกลุ่มสืบสวนจากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางได้ฟังก็ขมวดคิ้วกันหมด และนึกถึงปัญหาสมุนไพรจีน หรือว่าหลังจากดื่มยาจีนแล้วกินของอย่างอื่นไปด้วยลีเคอร์หมิงสงสัย แม้ว่านาทีแรกจะรู้สึกมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นปัญหาของสมุนไพรจีนปลอมสูงแต่เขาก็ไม่มั่นใจยังไงซะไม่มีใครรู้ว่าคนไข้ผ่านอะไรมาบ้าง เรื่องนี้ไม่อาจทราบได้ หัวหน้าวูส่ายหัวและบอกมีแต่ต้องรอให้ช่วยคนไข้กลับมาได้แล้วถึงจะรู้ เพิ่งจะสิ้นเสียงเสียงร้องตื่นตระหนกเสียงหนึ่งก็ดังเข้ามา จากนั้นพยาบาลคนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาในห้องตรวจอย่างรวดเร็วและบอกกับหัวหน้าวูอาการคนไข้เลวร้ายลงเฉียบพลันค่ะตอนนี้ฉุกเฉินมากหมอรีบไปดูหน่อยเถอะค่ะ สิ้นเสียงหัวหน้าวูพุ่งออกไปโดยไม่ลังเลส่วนพวกซูเย่ก็รีบตามหลังไปติดๆรุดหน้าไปที่ห้องฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว พวกคุณรออยู่ด้านนอกนะ เมื่อมาถึงหน้าห้องฉุกเฉินหัวหน้าวูบอกกับพวกซูเย่ทำท่าจะเดินเข้าไปกู้ชีพในห้องผู้ป่วย ผมเอง แต่ซูเย่กลับชิงเข้าไปในห้องฉุกเฉินก่อน ไม่ได้ หัวหน้าวูเพิ่งจะรู้ตัวเขาตกใจจนรีบตามเข้าไปในห้องฉุกเฉินก่อนจะเอ่ยเสียงโมโหที่นี่คือโรงพยาบาลคุณอย่ามาทำพวกผมเสียเวลาในการรักษาออกไปเดี๋ยวนี้เลย ผมก็เป็นหมอเหมือนกันและสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ใครช่วยได้ก็ควรลงมือผมมั่นใจถ้าเขาตายไปให้ถือเป็นความรับผิดชอบของผมเองซูเย่รีบบอก ไม่ให้โอกาสคนอื่นได้ตั้งตัว ชายหนุ่มมาอยู่ที่หน้าเตียงคนไข้อย่างรวดเร็วและตรวจดูอาการของคนไข้ก่อนจะหยิบชุดฝังเข็มใช้ครั้งเดียวทิ้งที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ออกจากกระเป๋าจากนั้นจึงหยิบมาลงมือฝังเข็มให้คนไข้ ฝังเข็มไปพลางก็แกะเครื่องช่วยชีวิตฉุกเฉินที่ติดอยู่บนตัวคนไข้ออกไปพลางซูเย่ไวเกินไปภายในห้องฉุกเฉินพวกหมอห้ามไม่ทันเลยสักนิดเห็นอีกทีซูเย่ก็กำลังฝังเข็มบนตัวคนไข้อย่างรวดเร็วแล้ว คุณทำอะไรนะหัวหน้าวูที่เพิ่งได้สติคำรามอย่างเกรี้ยวกราดรีบหยุดเขาไว้นี่เขาจะทำให้คนอื่นเสียชีวิตนะ และพริบตาเดียวซูเย่ก็ฝังไปแล้ว10 กว่าเข็ม ฝูงชนรุมล้อมเข้าไปดึงตัวซูเย่ ดังนั้นซูเย่จึงส่งพลังปราณผลักออกจนทุกคนกระเด็น ก่อนจะฝังเข็มต่ออย่างรวดเร็ว หมอในห้องฉุกเฉินรีบหันไปมองหัวหน้าหวู พวกเขาพบว่าตัวเองไม่อาจเข้าใกล้ได้เลย และกลัวว่าหากทำอะไรรุนแรงจะส่งผลต่อคนไข้ เวลานี้พวกหลี่เคอหมิงก็เดินเข้ามาด้วยความว่องไวและหันมองซูเย่ที่กำลังทำการรักษาอยู่อย่างรวดเร็ว คุณวางใจเถอะถ้าซูเย่รักษาคนไข้แล้วเกิดปัญหาอะไรผมจะออกหน้ารับผิดชอบให้เองครับไม่ให้โรงพยาบาลของพวกคุณต้องโดนหางเลขไปด้วยเด็ดขาด ลีเคอร์หมิงมองหัวหน้าหวูที่มีสีหน้าเคร่งเครียดรีบเอ่ยขึ้นตรงไหนที่ไปรบกวนหรือทำให้พวกคุณตกใจผมขอโทษพวกคุณแทนเขาด้วยนะครับ เขารู้ว่าซูเย่ไม่ทำแบบนี้โดยไม่มีสาเหตุหรอก การที่อีกฝ่ายกล้าช่วยแบบนี้แสดงว่าช่วยได้ พูดได้น่าฟังพวกคุณขัดขวางขั้นตอนรักษาปกติอยู่นะครับถ้ามีคนตายพวกคุณไม่รอดสักคนแน่นี้แพทย์แผนจีนของพวกนายทำงานยังไงกันหัวหน้าวูเอ่ยเสียงเกรี้ยวกราด แล้วถ้าผลลัพธ์ออกมาดีล่ะครับ ทันใดนั้นซูเย่ที่กำลังฝังเข็มให้คนไข้อยู่ก็หันมาพูดก่อนจะฝังเข็มต่อ ครั้งนี้ซูเย่ไม่ได้ใช้วิชาฝังเข็มธรรมดาแต่ใช้การฝังเข็มด้วยพลังปราณ ทุกเข็มล้วนฝังเข้าไปในจุดต่างๆของคนไข้และกระตุ้นลมปราณภายในตัวคนไข้ในชั่วพริบตาคุ้มกันชีพจรหัวใจของคนไข้ไว้ไม่ให้เขาตายขณะเดียวกันเป็นการบำรุงรักษาร่างกายของเขาอีกด้วย จากนั้น ซูเย่ฉวยโอกาสที่ฝังเข็มอยู่ถ่ายทอดพลังปราณของตัวเองเข้าไปในร่างกายคนไข้ในระหว่างที่หมุนเวียนพลังภายในร่างคนไข้ก็ได้รวบรวมสารตะกั่วทั้งหมดในหลอดเลือดและอวัยวะภายในเข้าด้วยกันเป็นก้อน และส่งเข้าไปในกระเพาะอาหารของอีกฝ่าย ห่อหุ้มด้วยพลังปราณไม่ให้กระเพาะอาหารดูดซึม หลังจากทำทุกอย่างเสร็จ ซูเย่ดึงเข็มออกมา และตีไปที่กระเพาะอาหารของคนไข้ แหวะ คนไข้อ้วกเอาน้ำเหลืองเหม็นคาวออกมา ทุกคนในที่นี้ตกใจกันหมด แต่นาทีต่อมาภาพอันน่าตะลึงก็ปรากฏ หลังจากคนไข้อ้วกเอาน้ำเหลืองออกมาแล้วกลับมีสีหน้าที่แปรเปลี่ยนเป็นปกติอย่างรวดเร็วอัตราการเต้นของหัวใจความดันลมหายใจปกติทั้งหมด กระทั่งลืมตาขึ้นมองไปรอบๆด้วยความมึนงง หา คนไข้ที่เมื่อกี้ยังวิกฤตอยู่พริบตากลับฟื้นสภาพเป็นปกติแล้วเหรอ แม้แต่หัวหน้าหวูยังมีสีหน้ามึนงง นี่มันเกิดอะไรขึ้นหัวหน้าหวูถามด้วยหน้าตางวย เห็นคุณบอกว่าคนไข้เป็นพิษจากสารตะกั่ว ผมจึงฝังเข็มชุดขับพิษโดยเฉพาะให้พวกเขาดูท่าน่าจะขับออกมาแล้วครับซูเย่บอก อะไรนะหัวหน้าหวูตาโตจ้องซูเย่อย่างไม่อยากจะเชื่อและถามคุณจะบอกว่าการฝังเข็มขับได้แม้กระทั่งพิษตะกั่วในร่างกายเลยงั้นเหรอ ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับ ซูเย่อธิบายผมรู้จักวิชาฝังเข็มวิชาหนึ่งอยู่พอดีเหมาะกับอาการของเขามากก็เลยใช้ครับวิชานี้ไม่สามารถรักษาถาวรได้ ซีดถึง หัวหน้าวูหายใจเข้าเฮือกใหญ่ยากจะปิดบังสีหน้าตะลึง ลีเคอร์หมิงโล่งอกเจ้านี่มั่นคงดุจภูผาจริงๆสมาชิกคนอื่นๆในหน่วยสืบสวนต่างมองซูเย่ด้วยความตะลึงนี่เขารู้วิชาขับสารตะกั่วด้วยเหรอ เวลานั้นคนไข้ลุกขึ้นมานั่งเอง ทำให้ทุกคนต้องตกใจอีกครั้ง คุณไม่สบายตรงไหนอีกหรือเปล่าครับซูเย่ถาม ไม่มีตรงไหนที่ไม่สบายครับคนไข้ลองสัมผัสตัวเองดูก่อนจะตอบ สวัสดีครับในขณะที่ทุกคนกำลังตะลึงกันอยู่ลีเคอร์หมิงเดินมาอยู่ข้างกายคนไข้ที่กำลังคุยกับญาติที่รีบร้อนเดินทางมาพร้อมกล่าวผมมาจากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางชื่อว่าลีเคอร์หมิงครับ มหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยาง คนไข้ชะงักก่อนจะเอ่ยเสียงเกรี้ยวกราดฉันจำได้นักศึกษาของพวกคุณนั่นแหละที่ออกใบสั่งยาให้ฉันฉันกินยาที่เขาสั่งถึงได้กลายเป็นแบบนี้ พวกเราต้องขออภัยอย่างสูงกับเหตุการณ์นี้ ลีเคอร์หมิงขอโทษอย่างจริงใจและถามหลังจากได้ใบสั่งยาไปแล้วจนกระทั่งตอนที่คุณดื่มยาจนเกิดปัญหาช่วงเวลาระหว่างนี้คุณได้กินอย่างอื่นไหมครับ ไม่มี คนไข้รีบส่ายหัวและเอ่ยขึ้นอย่าว่าแต่กินอะไรเลยก่อนดื่มยาฉันไม่ได้กินน้ำด้วยซ้ำคุณแน่ใจนะครับว่าไม่มีลีเคอร์หมิงจี้ถาม มั่นใจ คนไข้พยักหน้าด้วยความมั่นใจและกล่าวฉันดื่มไปแค่ยา ยาที่คุณดื่มอยู่ที่ไหนครับ ซูเย่รีบถามถ้าคุณนำใบสั่งยาไปซื้อยาและตุนยาเองน่าจะมีเศษยาเหลืออยู่บ้างนะครับ ฉันก็ไม่รู้ คนไข้ส่ายหัวและบอกฉันจำได้แค่หลังจากดื่มยาฉันก็รู้สึกทรมานมาก หลังจากนั้นก็ฟ้าดินหมุนคว้างและไม่รู้สึกตัวอีกถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเศษยาน่าจะยังอยู่ที่บ้านฉัน อยู่ที่สถานีตำรวจญาติคนไข้ออกมาพูดหลังจากเกิดเรื่องเราก็แจ้งตำรวจทันทีตำรวจจึงนำเศษยารวมถึงหม้อที่ใช้ตุ๋นยาไปตรวจสอบทั้งหมด สถานีไหนครับซูเย่จี้ถาม สถานีตำรวจตรงถนนกวงหมิงญาติคนไข้ตอบ เมื่อได้ฟังซูเย่และพวกหลี่เคอหมิงสบตากันและพูดปลอบประโลมคนไข้และญาติ ก่อนจะรีบออกจากโรงพยาบาลเดินทางไปที่สถานีตำรวจตรงถนนกวงหมิงทันที เมื่อมาถึงสถานีตำรวจถนนกวงหมิงผู้บัญชาการได้ยินว่ามีคนจากมหาวิทยาลัยแพทย์แผนจีนจี้หยางมาก็ออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง เขาได้รับการแจ้งมาจากเบื้องบนแล้วและให้ความสำคัญกับคดีนี้มาก ต้องทำให้ดี เบาะแสทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ล้วนอยู่ในมือของผู้บัญชาการสถานีเอง เมื่อรู้จากปากซูเย่ว่าคนไข้ดีขึ้นแล้วไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลผู้บัญชาการก็ส่งคนไปบันทึกคำให้การของคนไข้ที่โรงพยาบาลทันที หลังจากถามไถ่สารทุกสุขดิบกันเรียบร้อยทั้งสองฝ่ายก็ตัดเข้าประเด็น มีเบาะแสอะไรไหมครับหลี่เคอหมิงถามด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้ยังไม่มีครับ ผู้บัญชาการส่ายหัวพร้อมกล่าวแต่เสสยาที่พวกคุณพูดถึงหน่วยสืบสวนของเราส่งไปตรวจที่ห้องแลบแล้วครับ ผลตรวจน่าจะใกล้ออกมาแล้ว ดีครับงั้นเรารอผลกันก่อนแต่เราเข้าไปเยี่ยมนักศึกษาคนนั้นของมหาวิทยาลัยเราก่อนได้ไหมครับหลี่เคอหมิงขอ ไปสิผมจะพาพวกคุณไปเองผู้บัญชาการคิดไปคิดมาและพาพวกซูเย่ไปด้วยตัวเอง เมื่อมาถึงห้องขัง อาจารย์หลี่ พอเห็นพวกซูเย่มานักศึกษาคนนั้นทำท่าราวกับเห็นผู้กอบกู้เขาพูดด้วยสีหน้าตื่นตระหนกผมไม่ได้ฆ่าคนนะครับผมไม่ได้ฆ่าคนจริงๆเรื่องที่เกิดกับคนไข้ไม่เกี่ยวกับผมผมรักษาตามปกตินะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนหลี่เคอหมิงรีบปลอบก่อนจะถามตอนรักษาคนไข้พวกเขามีอาการยังไงบ้างเธอสั่งยาอะไรให้พวกเขา ขอโทษครับผมทำให้มหาวิทยาลัยขายหน้า นักศึกษาคนนั้นยิ้มขมขื่นตอนที่ผมทำการรักษาอาการของคนไข้ทั้งสองเหมือนกันมากครับล้วนมีม้ามที่อ่อนแรงผมจึงจ่ายยาที่บำรุงตับม้ามและลำไส้ต่างๆใบจ่ายยามีหวงชี15กรัมโสม15กรัมไปจู10กรัมจื้อกันเช่า15กรัมตังกุย10กรัมเฉินพี6กรัมเซงมัว6กรัมไชหู12กรัมขิง8แผ่นพุทราจีน6ลูก ใบสั่งยาอยู่ที่เราครับผู้บัญชาการแทรกอย่างถูกจังหวะ เมื่อได้ฟัง พวกหลี่เคอหมิงพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตำรับยานี้ไม่มีปัญหาสมุนไพรพวกนี้ก็ไม่แฝงพิษไม่เกิดผลกระทบอะไรต่อคนและยิ่งไม่มีทางกระตุ้นพิษจากสารตะกั่วหลี่เคอหมิงรีบพูดโดยวิเคราะห์จากใบสั่งยา คนอื่นๆในหน่วยสืบสวนพากันพยักหน้าตำรับยานี้ไม่มีปัญหาจริงๆนอกเสียจากว่าเกิดปัญหาจากสาเหตุการป่วยแทรกซ้อนอื่นๆแต่ถ้ามีปัญหาที่สาเหตุการป่วยยาได้ไปไม่ตรงกับโรคที่เป็นเมื่อดูจากสรรพคุณของยาพวกนี้มันก็ไม่น่าส่งผลกระทบใหญ่โตนัก เขาถามอีก 3-4 คำถามอย่างว่องไวเกี่ยวกับอาการของคนไข้ หลังจากไถ่ถามเหตุการณ์ทั้งหมดจนกระจ่างแล้ว เอาล่ะ ลีเคอร์หมิงตบบ่านักศึกษาคนนั้นและปลอบใจนายไม่ต้องกังวลมากใบสั่งยาที่นายออกให้ไม่มีปัญหาทุกอย่างมีมหาวิทยาลัยจัดการให้ ขอบคุณครับนักศึกษาพยักหน้าอย่างตื้นตัน เวลานั้นผู้บัญชาการจางผลตรวจออกแล้วครับ เสียงตะโกนเสียงหนึ่งดังเข้ามา จากนั้นตำรวจนายหนึ่งที่ถือหม้อต้มยาพร้อมใบแจ้งผลตรวจเดินเร็วๆเข้ามาเวลาเดียวกับที่ยื่นผลการตรวจให้ผู้บัญชาการก็เอ่ยขึ้นผลตรวจวินิจฉัยว่าสารตะกั่วในยาเกินมาตรฐานสารจากโลหะชนิดอื่นก็เกินมาตรฐานครับ เมื่อได้ฟังทุกคนก็ตกใจ รีบมองไปที่หม้อต้มยาที่อีกฝ่ายถืออยู่ในมือ เศษยาพวกนี้ผิดปกติจริงๆด้วย ยาที่คนไข้กินซื้อจากร้านขายยาไหนครับซูเย่ถามผู้บัญชาการ ที่ร้านขายยาใหญ่ผูเสียงครับ ผู้บัญชาการถอนหายใจโล่งอกก่อนจะเอ่ยขึ้นผมคิดไว้แล้วครับว่าเป็นปัญหาจากร้านขายยาเลยส่งคนไปจับตาดูไว้แล้วตอนนี้เมื่อมีหลักฐานจับกุมได้เลย พูดเสร็จปุ๊บก็เดินไปโทรศัพท์ที่มุมหนึ่ง